ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เปิดภาพบั้นปลายชีวิตพิธีกรดัง พิศณุ นิลกลัด หลังหายไปนาน พิศณุ นิลกลัด นักข่าวชื่อดัง อยู่สบายในบั้นปลายชีวิต พิศณุ นิลกลัด อีกหนึ่งตำนานนักข่าวของวงการ เคยอยู่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ ไทยทีวีสีช่องสาม อดีตผู้ประกาศข่าว สถานีโทรทัศน์ สีกองทัพบกช่องเจ็ด อดีตพิธีกรรายการโทรทัศน์ สเก็ตข่าว และคอข่าว อดีตพิธีกรรายการ ฟ้ามีตา อดีตผู้บรรยายการแข่งขันกีฬาทางช่องเจ็ดสี และทรูวิชั่น คอลัมนิสต์ที่มีชื่อเสียงในเครือสยามสปอร์ต ซินดิเคต พิศณุเข้าสู่วงการสื่อมวลชนครั้งแรก โดยเป็นคอลัมนิสต์และนักข่าวในหนังสือพิมพ์สยามกีฬารายวัน ทำข่าวกีฬาหลายประเภท เช่นมวยไทย มวยสากล ฟุตบอล และกอล์ฟ ด้วยความชื่นชอบด้านกีฬามาตั้งแต่เด็ก จากนั้นเข้าสู่วงการสื่อมวลชน สายการเมือง และเป็นบรรณาธิการข่าวกีฬา หนังสือพิมพ์สยามรัฐ ในปี สองห้าสองศูนย์ จากนั้นจึงย้ายไปสังกัดช่องเจ็ดสี โดยเป็นทั้งบรรณาธิการข่าวการเมือง ข่าวกีฬา และผู้ประกาศข่าว และผู้บรรยายกีฬาด้วย มาจนถึงปัจจุบัน โดยพิศณุมีความสามารถบรรยายกีฬาได้หลายประเภท เช่นมวยสากล เทนนิส รวมทั้งเป็นผู้บรรยายกอล์ฟเป็นคนแรกๆในประเทศไทย พิธีกรรายการกอล์ฟกูรู คอข่าว ฟ้ามีตา พิศณุได้ก่อตั้ง สปอร์ตทิป จำกัด เพื่อผลิตรายการสั้นๆเกี่ยวกับกีฬา และน้องชายแท้ๆคือ วีรศักดิ์นิลกลัด ชื่อเล่น แอดดี้ ซึ่งยังคงเป็นผู้บรรยายกีฬาของช่อง พี พี ที วี ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองห้าห้าหก พิศณุย้ายไปอยู่กับครอบครัวข่าวสาม ในสังกัดฝ่ายข่าว สถานีวิทยุโทรทัศน์ ไทยทีวีสีช่องสาม โดยเป็นพิธีกรข่าวในรายการ ข่าวนอกลู่ จากกันด้วยดีไหม คนที่จากกันไม่มีใครที่จากกันด้วยดี เพียงแต่ว่าผลมันไม่กระทบกระเทือนจิตใจของกันและกันมากกว่า ถึงเวลายื่นจดหมายลาออก ก็เดินออกมา อยู่จนเกือบถึงวันสุดท้าย ผมหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง ผมถึงไม่สัมภาษณ์ใคร ก่อนออกมา ใครถามเกี่ยวกับช่องเจ็ดจะเป็นผลอย่างไร ผมก็บอกว่า อย่าให้ผมมองอนาคตเถอะ มันมีความทรงจำที่ดี ค่อนข้างดี พอสมควร และไม่ค่อยดี มันป่วยการที่จะมาคุย และไม่ได้ประโยชน์อะไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กเพรส ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ